สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา คนลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจ ดวงชะตาพลังอำนาจเก่าจะมา หนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง แต่ก่อนอื่นขอให้ท่านรับทรัพย์รวยโชคกันก่อน ก่อนที่จะมารับฟัง สามราศีมีของดีติดตามท่านมา พนมมือขึ้นครับ ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงิน รุ่งโรจน์ประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า ให้ร่ำรวย ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับ ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว ท่านฟังดูแล้วไม่แปลกหรอกครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น การทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงโดยการดูจากลายมือ และย้ำดวงชะตาจากไพ่ยิปซี บ่งบอกถึงพลังเก่าอำนาจเก่า ที่จะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ทั้ง 12 ราศีนี้ แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น จะรุ่งโรจน์ประสมเร็จมีพลังอำนาจ เข้ามาแก่ตัวท่าน แต่ว่าเรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูว่า3ราศีไหนเด่น บอกได้เลยนะครับ ทั้ง 12 ราศีนี้เด่น นะครับ ที่มีกากบาทตรงกลางหัวใจนะ เด่นเป็นอย่างมาก แสงพระอาทิตย์จะหนุนนำและจะพลิกผันไปทางด้านดีๆ เสือจะหันหลัง ท่านเคยได้ยินคำว่าเสือตะปบหันหลังไหมครับ มีพลังมีอำนาจ ใครอย่าคิด ที่จะ เขาเรียกว่า จะลอบกัด เสือมีอำนาจ แต่ก็โดนลอบกัดได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านอย่าคิดว่าท่านเป็นคนมีอำนาจ มีวาสนา มีตำแหน่ง แต่ว่า ไม่มีใครลอบกัดเหรอ ก็เคยดูสารคดีไหม ไฮยีน่าก็ลอบกัดได้ เป็นหมาป่าตัวเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่เลย หุ่นก็ไม่ได้เท่ น่าเกลียด มาลอบกัดท่าน ท่านดูมีสง่าราศี สมกับคนลายมือกากบาท และแสงพระอาทิตย์กำลังจะโดดเด่นขึ้นทะยานสู่ขอบฟ้า อำนาจวาสนาท่านกำลังจะมา จะร่ำรวย แช่มชื่นเป็นที่สุด สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน ของเก่าที่ติดตามตัวท่านมา จะมาหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง มีของดีติดตัวท่านอยู่นี่ เอาออกมาใช้สิ แม่ดวงท่านไม่ธรรมดาจริงๆ ใครดูคลิปนี้รับรองมีพลังกลับไปทำธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง เพราะว่ามันมีของดีพกติดตัวท่านมา ดีก็ดี ไม่ดีก็บอกไม่ดี 3ราศีนี้ดวงเด่น12ราศีนี้ยอดเยี่ยมนะแต่3ราศีนี้ดวงเด่น ราศีแรก ราศีพฤษภ ราศีพฤษภทำอะไรแล้วจะเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าอยู่ในศีลในธรรม ดวงชะตาครูบาอาจารย์จะช่วยปกปักคุ้มครองท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินแสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ทำไมบอกว่าชาวราศีพฤษภถึงอยู่ในเกณฑ์นี้ ชาวราศีพฤษภกำลังจะดีกำลังจะเด่นกำลังจะดังแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างมากดทับไว้ไม่ใช่ราศีอื่นไม่มีนะมีแต่ว่ามันดีไปแล้วไงแต่ว่าราศีเนี้ย มันโดนกดเอาไว้ เดี๋ยวมันจะเฮงเดี๋ยวมันจะปังเดี๋ยวมันจะรวย เคยได้ยินคำว่าเสือหันหลังมาตะปบไหม ไอ้พวกที่มาเล่นงานท่านด้านหลังนี่แหละพวกไฮยีน่า พวกหมาป่าตัวเล็กตัวน้อย คอยกัดคอยจิกคอยนินทาลับหลัง ท่านเป็นเสือไงมีอำนาจมีวาสนาก็แน่นอนอย่าพลาดพลั้ง เสือก็ตายได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น มีของดีก็ต้องใส่พกติดตัวไว้ไม่ใช่วางบูชาไว้บนหิ้ง ไม่ได้ใส่ใจอะไรแน่นอนครับ พลังอำนาจตรงนั้นก็จะมาลายหายไปสิ้น ท่านต้องใส่อารัตนาขึ้นคอเลย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง บางคนอาจจะฟังดูแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกรางวัลที่หนึ่งมันจะฟังแล้ว มันเวอร์ไปหรือเปล่าทำไมจะไม่ได้ล่ะครับท่านอย่าดูถูกที่ท่านมีพลังอำนาจซ่อนเร้นเอาไว้อยู่สิครับ คนเรามีพลังอำนาจมีพลังอะไรบางอย่าง มีเสือหันหลังก็ตะปบไป อย่าไปกลัว แสงอาทิตย์จะขึ้นแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยต่อแต่นี้ไปทำไมจะถูกไม่ได้ล่ะ คนจะเฮงก็จะเฮง อย่าไปกลัว นะครับ ดวงชะตาท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีพลังอำนาจเก่าจะมาพลังอำนาจเก่าเป็นอย่างไรก็พลังในอดีตชาติ คนลายมือกากบาทพลังในอดีตชาติจะมาหนุนดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง พลิกผันไปทางด้านที่ดีเฮงเฮงรวยรวยต่อจากนี้ไปนะครับรับพลังบวกไป นะครับดึงพลังออกมาให้ได้ นะครับท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าเปิดจักระ นะครับเปิดตาที่3นะครับ ดึงพลังออกมา อย่าไปปลดปล่อยหรือว่าหมกมุ่นกับเรื่องราวที่ซ้ำซ้อนคิดมาก อะไรก็ปล่อยออกไปนะครับทิ้งไปให้หมดแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่านมาดูราศีต่อไป ราศีต่อไปราศีกัน ราศีกันเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีของดีติดตามตัวท่านมาตลอดทุกภพทุกชาติ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีพลังอำนาจวาสนาเก่ามาหนุนนำลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจบางคนอาจจะไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่เด็ก อาจจะมาขึ้นตอนโตหรือวัยกลางคนหรือว่าพลิกผันมันขึ้นอย่างไม่ชัดก็มี บางคนแบมือออกมาหมอซันดูเลยว่าโอ้โหมันขึ้นยังไม่ชัด แต่ไปเรื่อยๆ3 เดือนขึ้นมาเฮ้ยชัดขึ้นมาเฉยมันแปลกจังเลยนะ แล้วมือกลับด้านมีพลังอำนาจ นะครับมือนุ่มนิ่มบางทีไม่ใช่มีพลังอำนาจนะท่านอย่าเข้าใจผิดว่าแต่ว่ามันสุขสบาย แต่ว่ามือที่มีพลังอำนาจมันต้องด้านมันต้องแข็งมันต้องกระด้าง ยิ่งคนทำงานหนักๆมันมีอำนาจมีวาสนา แต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปไง มันต้องเหมาะสมกับตำแหน่งที่เหมาะสมกับตัวท่าน ดวงชะตาก็เช่นกันมันต้องเหมาะสมกับตำแหน่งที่วางไว้กับตัวท่านบางคนบ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้ต้องไปเป็นแม่ทัพมีอำนาจวาสนา ที่มือด้านแข็งต้องไปต่อสู้ แต่บางคนมือนุ่มนิ่ม ดูเส้นวาสนาและเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีก็เรียกว่าเสือนอนกิน นั่งแล้วสุขสบายเจริญรุ่งเรือง ไม่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตมันก็รวยแต่ว่าบางคนต้องทำงานหนักไงทำงานหนักถึงจะรวยจะพลิกผันไปทางด้านที่ดีรุ่งโรจน์ไปสำเร็จเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เอาอีกแล้วหมอซันบอกเอาอีกแล้ว ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบางคนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าใครจะรับผิดชอบหมอซันถ้าผมไม่ถูกใครจะรับผิดชอบไม่มีใครรับผิดชอบ ตัวท่านเองต้องรับผิดชอบ เพราะว่าท่านถูกท่านก็เสียเงินเองซื้อ100ฉลากกินแบ่งก็เสีย100ใจเสียยังไงล่ะครับ ก็คงไม่มีใครรับผิดชอบได้แต่ว่าอย่าไปยอมแพ้สิครับ พลังจิตใจมันเหนือยิ่งกว่าใบฉลากกินแบ่งแค่หนึ่งใบ อย่าไปกลัวสิ กลัวทำไม อย่าไปกลัว ดึงพลังออกมาที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวท่านพลิกผันไปทางด้านที่ดีท่านจะร่ำรวยรับโชครวยทรัพย์เป็นมหาเศรษฐี เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงท่านเตรียมตัวรับทรัพย์พลิกดวงชะตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดี สวมองค์พระที่ท่านนับถือเมตตา ครูบาอาจารย์เมตตาท่านดวงท่านจะเปิดเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคมาดูราศีต่อไป ราศี ธนู ยังไม่พ้นกับราศีธนู ราศีธนูเป็นอีกหนึ่งดวงชะตาที่ดวงชะตาแปรผันไปทางด้านที่ดีจะรวยรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน พลังอำนาจบุญวาสนาบุญเก่าจะมาหนุนนำแก่ตัวท่านเชื่อไหมครับคนราศีธนูค่อนข้างที่จะเนียบเนียบเซอร์ บางคนอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจนะว่าเนียบเซอร์เป็นยังไง เนียบด้วยแต่ว่าลุยด้วย นะครับเป็นคนลุยๆแต่ว่าแต่งตัวต้องดูดี เป็นคนมีบุญวาสนาที่หนุนนำดวงแสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ถ้าท่านบอกว่าฉันไม่มีอะไรดีเลย ในชีวิตเพราะฉะนั้นเตรียมตัว แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นท่านจะมีเหมือนเสือหันหลังตะปบเหยื่อ เดินไปแบบเนียนๆ ไม่ต้องไปแคร์สื่อไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นเดินไปเนียนๆแล้วมันเข้ามาใกล้ๆ ตะปบแล้วก็กินเหยื่อทันที ดวงท่านจะเปิดรุ่งโรจน์ไปสำเร็จเตรียมตัวรับทรัพย์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย24ล้าน74ล้าน บางคนบอกว่าเป็นไปได้หรอ74ล้านดูถูกตัวเองไอ้คนประเภทนี้ ไอ้พวกดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกตัวเอง ตัวเองเป็นคนมีอำนาจมีวาสนาดูแบมือสิแบมือ แบมือแล้วก็ดูลายมือตัวเอง ว่ามันมีอำนาจไหม อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูก หมอซันบางคนนะดูถูกตัวเอง หมอซันไม่รู้จะพูดยังไง นะครับท่านดวงดีท่านน่ะดวงเฮงดวงมหาเฮงดวงเป็นเศรษฐีแต่ว่าดูถูกตัวเองไงมันดึงให้ตัวเองต้อยต่ำนะครับมันดึงให้ตัวเองต้อยต่ำ มันก็ดวงชะตาวาสนาคุณมันไม่ธรรมดาแต่ว่าคุณน่ะชอบดูถูกตัวเอง โอ้ฉันไม่มีทางถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรอกหมอซัน ผมไม่มีทางหรอกผมเกิดมาเนี่ยชีวิตผมเนี่ยโอ้โหลำบากมาตั้งแต่เด็กข้าวก็กินกับมาม่า อย่าดูถูกตัวเองครับ ดึงพลังตัวเองออกมาฮึด สู้ทำไม มีสองมือสองเท้าสองลูกตาหนึ่งสมองโง่กว่าคนอื่นเท่าที่ไหนแล้ว ไม่ได้โง่ ผมไม่ได้โง่ก็รู้เนี่ยคุณก็บอกว่าตัวเองไม่ได้โง่แล้วทำไมคุณอย่ายอมแพ้สิครับคุณสู้สิคุณฮึดขึ้นมาพลังดวงชะตาของคุณมันไม่ธรรมดาคุณมันลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือตรงกลางหัวใจ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย แล้วคุณจะยอมอะไรล่ะครับคุณสู้สิครับ พลังอะไรบางอย่างมันดึงอยู่ภายในของคุณแต่ว่าบุญวาสนาก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณคุณอย่าไปเชื่อว่าเอ้ย ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วมันจริงครับเรื่องกำหนดไว้เนี่ยแต่ว่าเคยได้เจอคำไหมครับของชื่อกล่าวไว้ว่าคนที่คิดว่าดวงชะตาตัวเองเป็นต้อยต่ำเนี่ยคือคนที่ว่าเป็นบุคคลธรรมดา นะครับไม่คิดว่าเราจะสามารถพลิกดวงชะตาแปรผันไปทางด้านที่ดีคืออะไรครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับคือบุญกุศลหนุนนำไปบวชก็คือบุญใหญ่อนุโมทนาบุญกับการบวชไปงานบวช คือบุญใหญ่ทั้งนั้นเลย มันจะเจริญรุ่งเรืองก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองคนดูถูกตัวเองคือคนที่น่าสงสารต่อไปนี้ไปไม่ต้องดูถูกตัวเองไม่ต้องไปคร่ำครวญให้ใครฟังว่าฉันนี่ไม่มีข้าวจะกินมีกินข้าวกับเกลือนะครับอย่าดูถูกตัวเองคิดว่าฉันมีพลังอำนาจวาสนาแล้วท่านจะเป็นเหมือนเสือเหี่ยวหลังตะปบเหยื่อ เสือก็บ่งบอกอยู่แล้วนะเสือนิ่ง ใจเย็นแต่เหนียวหลังไปประกบเหยื่อ ให้มันตายใจ แสงพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วจะกลัวอะไร อย่าไปน้อยใจในชะตาชีวิต หมอซันพูดปุ๊บบางคนฮึดสู้ขึ้นมาเลยนะ แต่หมอซันบอกได้เลยว่าดวงชะตามันไม่ธรรมดา คนที่มีลายมือกระบาดทำไมต้องกลัวทำไมต้องท้อแท้ ทำไมอะครับอย่าไปดูถูกตัวเองเด็ดขาดหมอซันเคยเจอบุคคลที่มีพลังด้านลบหมอซันเดินหลบหนีเลย นะครับไม่ใช่จะมีอะไรกับเขาแต่ว่า มันดึงพลังทางด้านลบไปมันไม่ดีนะครับมันเอาพลังด้านลบแบบมาใส่นะครับคนเราซินแสต่างๆนะท่านเคยสังเกตไหมตื่นเช้าขึ้นมาก็รับพลังบวกทั้งนั้นเลย นะครับไม่มีใครหรอกที่มาถึงโอ้โหฉันชีวิตบัดซบชีวิตย่ำแย่โอ้โห มาดูแต่เรื่องไม่ดีตั้งแต่เช้าไม่มีหรอกครับ เขามีแต่รับพลังทางด้านบวกไปเอาหินมารับพลังมาล้างน้ำนะครับทำให้น้ำไหลผ่านสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็รับพลังสิ่งดีๆบังเกิดแก่ตัวท่านเปิดแอร์เย็นๆในบ้านนะครับถามว่ามันเปลืองไฟไหมมันเปลืองแน่นอนนะครับแต่ว่าเปิดบางช่วงทำไมจะไม่ได้ล่ะมันจะสักกี่ตังค์นะครับท่านก็เปิดสัก100-200ท่านก็ปิดนะครับ อย่าไปแพงมากนะครับเปิดเป็นช่วงๆเพื่อเสริมพลังดวงชะตาให้แก่ท่านแล้วท่านก็ฮึดสู้ตั้งสติให้มั่นคิดถึงว่าสิ่งไหนที่ท่านควรจะทำสิ่งไหนไม่ควรทำก็อย่าทำ ผิดศีลข้อ5นะครับผมผิดศีล5ข้อก็อย่าไปทำข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ3ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มเหล้าก็อย่าไปทำถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าทำเพราะว่าเลี่ยงแล้วดวงชะตาจะเจริญรุ่งเรืองแล้วจะมีความสุขทำไมถึงไม่เลี่ยงล่ะครับ มันก็เลี่ยงออกไปสินะครับพรหมวิหารสี่ต้องมีไม่ใช่ไปถึงก็มีแต่อิจฉาริษยามีแต่คิดให้ร้ายคนอื่นมีแต่ไม่ปล่อยวางนะครับใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขามันไม่ใช่ตัวเรานะครับทำอะไรเขาไม่ได้นะครับเขาจะเป็นยังไงก็ดียินดีกับเขาไปนะครับข้อหนึ่งจะไล่ให้ฟังนะครับพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างข้อหนึ่งนะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาคือข้อหนึ่งเมตตาคือการให้บุคคลคนอื่นโดยที่ไม่คิดอะไรเลยนะครับให้ไปเลยนะครับ เมตตานะครับให้แล้วเสร็จปุ๊บเขาได้ดีก็โอเคก็ยินดีกับเขานะครับเราก็ไปทำหน้าที่ของเรามีเรื่องให้เราทำต้องชีวิตต้องมีเรื่องให้แก้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับข้อ2คือการุณาการุณาคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับอยากจะให้เงินลูกหลานอยากจะให้เงินอะไรให้ไปเลยไม่ต้องไปคิดอะไรรู้ว่าลูกมันจะไปทำชั่วหรือไปทำอะไรก็ปล่อยเขาไปนะครับสิ่งดีๆมันจะบังเกิดแก่ตัว ลูกของเขาเองนะครับพยายามอธิบายเขาฟังนะครับหรือว่าเพื่อนก็ได้ให้ไปแล้วไม่ต้องไปทวงคืนนะครับ เขาจะโกงหรืออะไรปล่อยไปนะครับผมเงินเราเก่งอยู่แล้วเราเป็นเสือ11ตัว เราหาใหม่ได้นะครับ ข้อที่3นะครับมุทิตานะครับมุทิตาคืออะไรครับคือการที่เห็นลิงปีนต้นไม้ เราก็ไม่เห็นอยากจะต้องปีนเหมือนเขาเลยเปรียบเหมือนยังไงครับ เปรียบเหมือนเขาขับรถเฟอร์รารี่เราขับรถมาสด้าถามว่าใครมีความสุขกว่ากันแน่นอนเฟอร์รารี่มันนั่งสบายนะครับผมมันไม่สบายมันนอนขับนะครับมันนอนขับถามว่าใครสบายกว่ากันเราสบายกว่านะครับแต่ว่าเขาก็มีความสุขสไตล์ของเขานะครับ คือมุทิตาคือการไม่อิจฉาคนอื่นนะครับเขามีอะไรเราก็มีของเราเราก็มีความสุขนะ ไม่เห็นจะต้องไปแคร์เลยนะครับผมปล่อยวางเฉยเดี๋ยวเราก็หาได้เช่นเดียวกันนะครับมี2มือ2เท้า2ลูกตา นะครับ ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จต้องมีพรหมวิหารสี่ข้อสุดท้ายคืออุเบกขามีเรื่องอะไรที่สุดปัญญาสุดความสามารถเราแล้วนะครับเราต้องปล่อยวางให้ได้มันไม่มีอะไรที่เราจะทำได้แล้วนะครับปล่อยวางนะครับมันสุดความสามารถแล้วดวงชะตาท่านจะพลิก เป็นเสือหันหลังไปตะปบเหยื่อ แล้วดวงชะตาแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนครับ โอเคครับขอให้ท่านพบความสุขความเจริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของหมอซันนะครับสวัสดีครับ